Hola, sean todos bienvenidos a este nuevo video del canal. Y es que hoy vamos a ver los mejores momentos que nos regalaron Mew y Gulf en el evento de Bangkok Illumination para este dos mil veinte, donde derrocharon muchísimo talento. Así que no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y compartir el video para que esta gran familia siga creciendo. Y déjale manito arriba si te ha gustado, y si en algún momento te salta algún anuncio no olvides reproducirlo, ya que es una forma que también ayudas al canal. Y bueno, sin más, comenzamos, comenzamos.
มันไปเพราะฉันรู้ที่เราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือแค่ความฝันแล้ววันนี้ฉันกล้าตัดสินใจว่าวันนี้ฉันจะให้เธอ จะให้เธอเป็นคนสุดท้าย พร้อมกัน คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลมหายใจ จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจเสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้ ฉันโลกหยุดหมุนให้เธอจำไว้ ว่าฉันคนนี้จะไม่เปลี่ยนไปให้เธอจงมั่นใจจะมีแค่สองเราเดินเคียงข้างกันข้างกันแค่เธอรักฉันต่อไปโอ้ และขอแค่เธออย่าปล่อยมือฉัน โอ้ จะให้เธอเป็นคนสุดท้าย คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลมหายใจ จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจเสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้ ฉันโลกหยุดหมุนให้เธอจำไว้ ว่าฉันคนนี้จะไม่เปลี่ยนไปให้เธอจงมั่นใจจะมีแต่สองเราเดินเคีย ข้างกันข้างกันแค่เธอรักฉันต่อไปโอ้
คะ
อืมก็ล่าสุดเลยครับผม TharnType The Series ซีซั่นสองครับผม เดี๋ยวจะ on air พรุ่งนี้เป็นวันแรกแล้วครับ
อุ้ยพรุ่งนี้แล้วกี่โมงคะ เดี๋ยวทุกคนได้รอชม
ก็ เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีช่องวันสามสิบเอ็ดครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง LINE ที วี ด้วยครับผม
ค่ะ ให้คุณกราฟฝากนิดหนึ่ง
ก็เหมือนกันครับ TharnType The Series ซีซั่นสองนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับพรุ่งนี้ตอนแรกครับ
เนื้อหาจะเป็นไงคะ เข้มข้นซีซั่นสอง
โหก็เข้มข้นกว่าเดิมแน่นอนครับผม
โอ้โห มีอะไรให้ลุ้นมากกว่าเดิมเลยนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยแม้แต่ตอนเดียว
ใช่ครับผม
ขอเสียงคนน่ารักหน่อยครับผม เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป เธอคือลมฝนที่พัดโรยมาให้ชื่นในใจ เป็นดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกคืน ที่ฉันคอยเธอได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคนไหนที่มันมากกว่ารัก เธอก็ยังมีเธอเข้าใจว่าฉันนี้ รู้สึกให้หัวใจหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแค่เธอ สุดยอดมากครับผม
โหก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าก็ทุกคนเต็มที่มากๆเลยก็ในหนึ่งปีนี้พรุ่งนี้ก็จะได้ on เป็นตอนแรกแล้วครับผมก็อยากจะฝากทุกๆคนด้วยนะครับผม
ตื่นเต้นอะไรขนาดไหนเอ่ยพี่มิวเราแบบเออห่างหายไปแบบ
โหต้องต้องเรียกว่า เราก็ใช้เวลาในการเวิร์กช็อปมาเยอะมากๆครับผมแล้วก็ช่วงเวลาถ่ายทำด้วยประมาณ
ใช่
ยี่สิบห้า คิวได้เนี่ยทั้งหมด
ใช่
ก็มันจะ on แล้วอ่ะเหมือนเหมือน
ใจเย็นใจเย็น อ่ะพี่มิวต่อเลยครับ
เหมือนลูกเราจะคลอดแล้ว <laughs> ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวด้วยนะครับผม
ใช่ด้วยความที่แบบหลายๆหลายๆซีนที่แบบเราถ่ายมาก็มีซีนที่เราอยากให้พี่ๆแฟนคลับได้รับชมด้วย เพราะว่า
ใช่ครับผม
มันเป็นซีนที่เรา อืมพูดไม่ได้จริงๆอยากอยากให้ดูอยากให้ดู
ใช่ต้อง ต้องเรียกว่าคันปากมากๆเลย มีหลายๆสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังครับ
ใช่
มันจะโตขึ้นจากแบบซีซั่นหนึ่งเนี่ยอะไรยังไงบ้างเอ่ยพี่มิวครับสำหรับซีซั่นหนึ่ง
ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับผมในซีซั่นสองเนี่ยตัวละครจะโตขึ้นอีก
เออ
เจ็ด ปี ก็คือเป็น เจ็ด ปีอาถรรพ์ตามตามชื่อหนังสือครับผมก็จะเป็นวัยทำงานของธารไทป์
ครับ ใช่ครับก็จะมีความรักอะไรต่างๆที่แบบมุมมองของตัวละครที่แบบอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็จะมีตัวละครหลายๆตัวที่จะเข้ามาเพิ่มสีสันในเนื้อเรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่
ก็ถ้าเกิดคนที่ได้อ่านนิยายมาแล้วก็จะทราบว่าก็จะเป็นตัวละครเฟียสที่ได้เข้ามาขั้นกลางระหว่างเรานะครับ ก็
ครับผม
อยากจะให้ดูว่าเขาจะใช้วิธีการยังไงในการ
อืม
แทรกซึมเข้ามาระหว่างธารและไทยครับผม
มีหวั่นไหวบ้างไหมฮะ
หมายถึง
หมายถึงเวลาเข้ามาแทรกซึมเราเนี่ย
เออเวลาเข้ามาแต่ง
อ๋อ ก็ไม่ไม่บอกดีกว่า ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยว spoil
แต่นอกจากตัวละครเฟียก็มีตัวละครอื่นด้วยนะครับ
ใช่
ที่จะเข้ามาแทรกกลางเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
เออเรา
แต่แต่จริงๆในเรื่องค่อนข้างจะมีบทดราม่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันโอ้
โอ้โหต้องเขาเรียกว่ามีดราม่าเพื่อให้มีการคืนดีกันครับ
เออ
เออก็จะได้เห็นซีนหวานๆที่ดราม่าหนักเท่าไหร่ก็ยิ่งหวานเท่านั้นนะ
อืม
อ๋ออืมอ่ะ
แต่มันมีประเด็นดราม่าเหมือนกันนะเรื่องการทำงานผิดพลาดของทาง
ก็มันมีประเด็นดราม่าพี่มิว
พีอาร์
อ่
อ
แล้ว
า
ืม
โปรโมทซีรีส์อย่างเงี้ยมันมีผลกระทบมายังเราบ้างไหมครับมิวครับ
โปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเราผมรู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยเป็นเป็นนักแสดงนะก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวโดยตรงเท่าไหร่แต่ผมเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยทำงานเต็มที่มากแล้วครับ
ใช่
ก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนแล้วกันว่าแบบทุกคนในทีมคือทำงานเต็มที่มากๆทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยครับ
ใช่ข้อไหนข้อไหนที่แบบเป็นคำติชมแล้วแบบเป็นข้อผิดพลาดอย่างนี้ก็ทีมงานก็จะนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไปครับ
ครับมี ครับมีโอกาสพูดคุยกับทีมงานบ้างไหมครับว่าความผิดพลาดมันเกิดจากอะไรทำไมถึงเกิดความผิดพลาด
อ๋อช่วงนี้ยังไม่ได้คุยกับทีมงานเลยครับผมผมทำงานค่อนข้างเยอะด้วย
อืม แล้วเรามีโอกาสเห็นหนังสือชี้แจงของทางค่ายที่ออกมาไหมครับ
แต่เราได้ เราได้เห็นแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
หนังสือชี้แจงจากทางค่ายที่
ที่ทางห้างมาชี้แจง
หนังสือชี้แจง
ออกมาว่าเออเกิดความผิดพลาดแล้วเปลี่ยนทีมประชาสัมพันธ์เลยนั่น
อืม
อืม
อันนี้ยังครับ อันนี้ยังเพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปดูเลย ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่
ตกใจไหมครับเพราะว่าจะต้องถึงขั้นเปลี่ยนทีมประชาสัมพันธ์เลยอะไร
อะไรนะครับ
ตกใจ
ตกใจไหม
ตกใจไหมครับ
ไหม ที่ต้องเปลี่ยนทีม
ตกใจไหม
เออ
ประชาสัมพันธ์
อืม ก็คือมันตกใจไหมมันก็ตกใจแหละ แต่เราก็เข้าใจว่าพี่เขาก็เต็มที่กันทุกคนอยู่แล้ว ก็อยากให้แบบแฟนๆให้กำลังใจกันมากกว่า แต่ถ้าเกิดเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าเกิดสมมติตรงไหนที่มันเป็นจุดผิดพลาดเงี้ยทีมงานเขาก็พร้อมแก้ไขครับ
ใช่ครับผมก็เข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกครับผม
เราคิดว่าแบบที่ผ่านมามันแบบเหมือนเหมือนไหมเราได้เห็นแบบโพสต์โปสเตอร์ที่มันเออคล้ายกันกับแบบของอีกแบบฝั่งหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยของเกาหลีว่ามันเออเหมือนกันเป๊ะหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยมิวพี่มิว
โอ้
อันนี้ผมไม่ทราบครับ
หรือเรา
อันนี้ยังไม่มีโอกาสได้ดูเลยครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวไว้จะเข้าไปดูแล้วกันว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ได้
ถามในเรื่องมุมมองการรับงานในอนาคตของทั้งคู่หน่อยค่ะว่าเออจะมีแนวทางหรือว่ามีแผนอะไรยังไงบ้าง
อืมเป็นยังไงบ้างครับ
รับงานหมายถึงรับงานยังไงครับ
งานต่อไป
เป็นรูปแบบอื่นๆสไตล์อื่นๆบ้างไหมที่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
เอองานรูปแบบ
อ๋อ
อืม
ก็ถ้าเกิดต้องต้องดูดูที่พี่ๆลูกค้าแหละครับว่าเขาอยากให้รูปแบบงานเป็นแบบไหน
งานในอนาคต
จริงๆเราก็พร้อมรับทำทุกแบบแหละครับ
อืม
กลัวจะยึดติดภาพเดิมๆไหมคะการแบบว่าเออเล่นซีรีส์วายหรืออะไรอย่างเงี้ยการรับงาน
นอกจากแบบ เออมิวกราฟเดี๋ยวแบบต่อไป รับงานเดี่ยวกันแล้วคนจะแบบไม่อินไม่ไม่ฟินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ระหว่างไหมเอามีพี่มิวก่อนก็ได้
ก็สำหรับผมนะครับผมผมผมเข้าใจว่าแฟนๆทุกๆคนเนี่ยนับถือเราในฐานะของนักแสดง ในเป็น individual ในแต่ละคนด้วยครับผมเพราะว่าเราสองคนก็มีงานของตัวเองที่เป็นงานเดี่ยวเยอะมากเหมือนกัน ก็แฟนๆก็สนับสนุนทั้งงานเดี่ยวทั้งงานคู่เพราะว่าแฟนๆน่ารักมากจริงๆที่คอย
ใช่
support ทั้งเอ้ย น้องกัฟมีงานเดี่ยวก็ support ผมมีงานเดี่ยวก็
ใช่ยัง
support ด้วยแล้วงานคู่ก็ support อยู่แล้วด้วยก็แฟนๆน่ารักมากแล้วก็พร้อมที่จะให้เราทั้งสองคนเติบโตไปในทางของตัวเองด้วย
ต้องครับก็อย่างสมมุติผมมีงานเดี่ยวแฟนคลับพี่มิวก็จะมาช่วยปั่นเทรนปั่นแท็กด้วยเพราะพี่มิวมีงานเดี่ยวแฟนคลับผมก็จะไปช่วยกันถ้าเป็นงานคู่ก็ร่วมใจกันไปเลยครับ
ใช่
มีเยอะไหมฮะช่วงนี้
งานก็มีเยอะ
งานคู่ยังมีเยอะไหมฮะใกล้ปลายปีแล้ว
พรุ่งนี้ไหมครับ
โอ้เดือนเดือนนี้เยอะ
อีเวนต์เยอะ
ใช่ใช่ใช่
มากเดือนนี้งานคู่เยอะมาก
ใช่ใช่
เดือนนี้งานคู่เยอะมากๆครับผม
อืมแบ่ง
ก็เป็นช่วงที่ซีรีส์ on air ด้วย
มีแบบเวลาพักผ่อนหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่มิวพี่ครับดูแบบช่วงมันมาอัดแน่นช่วงปลายปีด้วยอะไรด้วยครับ
อือหือ อ่า
ก็เล่นนอนตอนกลางคืนครับ <laughs>
ใช่ใช่ ก็นอนนอนแหละครับแต่อาจจะได้ได้นอนน้อยกว่าปกติหน่อย
โอ้
อ่ะอย่างมิวมั่งค่ะเห็นว่ามีโซโล่
อ่ากำลังจะมี
โซโล่เดี๋ยวจะมีอ่ะ
เป็นยังไงคะเตรียมถึงไหนแล้วเอ่ยโซโล่เดียว
โซโล่ It's not new solo เหรอ <laughs> ก็เดี๋ยวซิงเกิลสองใช่ไหมครับผมซิงเกิลสองก็เดี๋ยวจะ
ซิงเกิลที่สอง
เดี๋ยวจะบอกแล้วว่าที่แถลงข่าวคือที่ไหนครับผมก็เดี๋ยวจะแถลงข่าวเปิดตัววันที่
อืม
สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกๆคนมาด้วยนะครับผมก็ใหญ่แน่นอนแล้วก็มีให้แฟนๆเนี่ยได้ register เข้าไปฟรีด้วยครับผม
เป็นในรูปแบบเหมือนเกาหลีเนาะ fansign อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ของ fansign เป็นแยกอีกงานหนึ่งครับ fansign นี่สำหรับคนที่ซื้ออัลบั้มแล้วได้ Golden Ticket ไป แต่ว่าอันนี้เป็นเป็น press conference ครับผมก็จะมีเชิญนักข่าวทุกคน แล้วก็เชิญแฟนๆทุกคนมาในงานด้วย น่าจะหลักพันนะครับที่เชิญมาแฟนๆมาฟรีเลยครับ
อ่ะอย่างเก้าคะมีบ้างไหมเอ่ย
ยังไม่มีครับ <laughs> ก็มีแค่แฟนผมหายแหละครับแค่นั้น
แฟน
ส่วนผลงานเพลงอื่นๆก็ ยังไม่แน่ครับอาจจะมีก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้ครับ
ติดใจไหมฮะงานเพลงครับ
อะไรนะครับ
ติดใจงานเพลงไหมฮะ
ติดใจไหมติดใจ
ก็พอได้ร้องบ่อยๆมันก็รู้สึกว่าก็ชอบชอบร้องมากยิ่งขึ้นแต่ก่อนเราก็เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบร้องเพลงแต่ว่าพอได้แบบ ได้ร้องเพลงได้ร้องบ่อยๆได้ฝึกบ่อยๆมันก็เริ่มเออเราก็พอร้องได้แหละ <laughs> ครับ
น้องร้องได้
อาจจะนอน
เฮ้ยร้องดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับผมก็เห็นการพัฒนาของน้องผมก็เชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็เห็นการพัฒนาของน้องเหมือนกัน
อยากให้ไปดูคลิปตอนตอนที่เราถ่ายทันทันวลัยอ่ะที่ตอนนั้นพี่มิวเล่นกีตาร์แล้วผมร้องเพลงคือแบบ
ตอนนั้น อ๋อ
มิวต้องมี
อะไรร้องอะไร
train อะไรให้น้องบ้างไหมเออ
ช่วย ช่วย train ไหมมิวช่วย train
เรื่องกับ train การร้องเพลงเรา
มันก็นี่แหละครับเวลาไปตามงานต่างๆก็คือช่วงแรกๆจะเห็นว่าเราสองคนเนี่ยจะจะร้องด้วยกันตลอดแต่หลังๆก็พยายามจะให้น้องได้มีโอกาสได้ร้องเองด้วย ให้เขามั่นใจมากขึ้นใช่ครับ
ประสบการณ์จริงครับ
ใช่ต้องสอนด้วยประสบการณ์
ลงลงสนามจริง
เอออย่างเมื่อกี้นี้บนเวทีตื่นเต้นไหมอะคะ
จริง
ก็นิดหน่อยครับเพราะว่าเราก็วันนี้วันนี้เจ็บคอด้วยก็เลยอาจจะแบบ เสียงสั่นๆนิดนึงครับ
แต่ทำดีแล้วนะวันนี้
ขอบคุณครับ
ใช่เรียกเสียงกรี๊ด อยากถามถึงเรื่องอนาคตของการแบบทำสตูทำเพลงตรงนี้นิดนึงนะคะว่าแบบเรามีแผนพัฒนายังไงบ้าง
อืมแผนเหรอครับผมก็จะมีปล่อยอัลบั้มเต็มช่วงปีหน้าครับผมก็จะมีประมาณ แปดถึงสิบ ซิงเกิลได้ ตอนนี้ก็เตรียมแผนไว้หมดแล้วครับผมสำหรับงานเพลงนะครับ แล้วก็พอหลังจากปล่อยอัลบั้มเต็มก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยครับผม
แล้วอย่างเรื่องเรียนของตัวมิวล่ะคะเห็นว่าตอนนี้ก็ปอเอกอยู่ด้วย
ใช่ครับผม
เออเป็นยังไงบ้างเรื่องแบ่งเวลาหรือว่าการเรียนตรงนี้หนักไหมยังไงบ้าง
โอ้ตอนนี้คือตัวงานวิจัยเนี่ยมันโดนเอฟเฟกต์ด้วยโควิดมากๆ เพราะว่างานวิจัยปอเอกผมอาจจะไปหนักที่ธุรกิจของด้านสายการบิน แล้วก็ ด้านโรงแรมครับ มันก็เลยโดนโควิดเต็มๆ แล้วทีนี้ไอ้ตัว math model ที่ผมทำเนี่ยมันค่อนข้างจะเอฟเฟกต์ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแนวงานวิจัยดีไหม adapt กับงานที่เราใช้เลย เช่นแบบการการจัดการกองถ่าย หรือว่าวงการซีรีส์ต่างๆอะไรพวกนี้กำลังคิดอยู่ครับผมว่าจะ adapt ดีไหม เพราะว่าก็สนใจหลายเรื่องก็ที่สนใจก็มีเรื่องการศึกษาด้วยตอนนี้
สาขาที่เรียนนี่ของเรียนวิทยา
วิศวะอุตสาหการครับผม ก็คือเป็นวิศวะที่ management หมดเลย
ก็อยากจะเอามาเชื่อมโยงกับเรื่องของงานได้
ใช่ใช่ครับผมก็สามารถ apply กับธุรกิจในอุตสาหกรรมต่างๆได้หมดเลยครับผม
การการรับปริญญาของเรา
ครับรับปริญญาได้
วันรับปริญญา
ครับ
เป็นไงฮะตอนนี้
ก็ใกล้ใกล้เข้ามาแล้วครับ
ไปอะไร
อีกสองวัน ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราก็เห็นแต่รุ่นพี่เขาแบบได้รับได้อะไรมาเนาะเราก็ ถึงคิวเราแล้วเราก็คง ภูมิใจแหละภูมิใจด้วย
แฟนคลับอาจจะลุ้นว่าชวนพี่มิวไปด้วย
แฟนคลับเออพี่มิวจะไปมีของขวัญหรือเซอร์ไพรส์อะไรยังไงไหมครับ
ผมผม ไปวันที่สิบสองครับผมวันที่สิบสองน่าน่าน่าจะช่วงประมาณสามถึงสี่โมงประมาณนี้ใช่ไหมนะใช่ใช่หรือเปล่า
ใช่เราๆนะ
ประมาณนั้นครับผม
ของของของขวัญมีเตรียมไว้ให้น้องหรือยังหรือเดี๋ยวไปลุ้นเอา
ไปเตรียมบ้านบ้านของเล่นอยู่ เห็นพูดหลายรอบแล้วอยากได้บ้าน
ว่า
<laughs> จะไปซื้อบ้านของเล่นมาให้
เออ
เอาละสีอะไรดีครับสีชมพูไหมครับ
เอาเอาตึก เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
<laughs> เป็นตึกใช่ไหม
เป็นตึกเป็นตึก
อะอย่างนี้กลัฟจบแล้วพี่มิวจะรับเข้าทำงานที่บริษัทด้วยเลยไหมคะ
ต้องต้องดูต้องดูก่อนว่าจะตำแหน่งไหนดีครับผม
โอ้ย ตำแหน่งไหนดีที่เราคิดว่า
คนถูพื้น คนถูคนถูคนถูออฟฟิศอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่ต้อง
โอเคไหมโอเค
โอเค
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เธอที่เข้าใจฉันเก่ง เธอใช่ไหมที่บอกฉันเองว่าฉันน่ารักกว่าใคร เธอไม่รักคนเดิมแล้วหรอ เธอไม่รักคนนี้แล้วหรอ หรือฉันทำอะไรผิดไป ฉันไม่น่ารักหรือเปล่าทำเธอขัดใจหรือเปล่าดูเธอไม่ค่อยจะยิ้มไม่ค่อยสดใสมันเป็นเพราะฉันหรือเปล่าถ้าฉันมันเอาแต่ใจจะทำให้เธอน้อยใจถ้าอยากให้เธออภัยต้องทำยังไงบอกได้หรือเปล่า You my all, you my world, I'm lost without you. You the one and only, you and my boo. ถ้าเธอยังรักแค่ยิ้มให้หน่อย I make it better for you. ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะโอ้แฟนคนเดิมให้ตัวไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน อยากได้แฟนผมคืนมันดีกันนะดีกันนะจะได้ไหม คิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว Miss you my baby กลับมาเถอะคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี
อ่ะฝั่งข้างหลังนี้นิดนึงค่ะ ฝั่งข้างหลังนี้นิดนึงค่ะ ข้างหลังตรงนี้นิดนึงค่ะ คะ
ชอบชอบทุกคนเลย
ชอบหมดเลย ต้นคริสต์มาสสวยใช่ไหมคะอ่ะพาไปดูฝั่งนู้นด้วยค่ะเดี๋ยวฝั่ง
สวยครับ
Hey, espera, aún no hemos llegado al final del video, pero no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de los videos nuevos que subimos todos los días al canal. Continuamos.
พี่มิว น่ารักมาก
โอ้ยพี่มิว โอ้ my god ขอร้อง รอเลยอ่ะ กับครับลูกมองแฟน คลิปแหละ คลิปแหละ ลูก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 หันมามองทางนี้สิลูก ส่งหมายไปหาพี่เค้กไม่ได้เลยเหรอ
ส่งเมลอ่ะ
โอ้ยเร็ว ไม่ค่อยเช็ค add ไลน์
พี่ก็เลยว่า add ไลน์ดีกว่า
ได้ยังเฮียเรียกว่า เปลี่ยนได้ปะ ไม่เรียกได้ไหม ครับตรงนี้ด้วยค่ะ
ทักพี่มาด้วยนะพี่ต้องทักหนูใช่แล้ว
กด add ก่อน
นี่ไหม
ใช่จ้า ทักมาเลย
กราฟครับกราฟเร็วๆนะครับ กราฟกราฟกินยาพักผ่อนด้วยนะลูก
Y bueno muchachos, nos vemos en el siguiente video. No olviden suscribirse al canal si no lo han hecho y compartirlo para que esta gran familia siga creciendo. Nos vemos en el siguiente video. Chao, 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 chao.